เครื่องซักผ้าซัมซุงระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ อาการถังเขย่านะครับ หลังจากที่พี่น้องมือใหม่ไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงแล้วนะครับ มันยังเกิดอาการอีกเหมือนเดิมนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูสาเหตุที่มันเขย่านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนโช้คแล้วยังเป็นอีกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อ่าครับสาเหตุที่ทำให้ถังเขย่านะครับ <coughs> หลังจากที่เราเปลี่ยนสปริงโช้คพวกนี้นะครับ อ่าทั้งสี่เส้นแล้วนะครับ อ่า ยังเขย่าอยู่นะครับ <coughs> สาเหตุมาจากคลัตช์ไม่ได้ตำแหน่งนะครับ คลัตช์ไม่ได้ตำแหน่งเห็นไหมครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ อ่านะครับ เรางัดมาแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะอ้ามาประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ อ่ามันมันจะออกห่างประมาณนี้นะครับ ให้เราหาอะไรเข้าไปรองด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ งัดออกมาปุ๊บประมาณนี้ แล้วหายางอะไรก็ได้ครับ เข้าไปลอง อ่า เข้าไปลองเสียบ อ่าตรงนี้นะครับ อ่า เพราะสาเหตุที่มันทำที่มันเป็นแบบนี้ได้ <coughs> คือมันดึงบ่อยๆนะครับ มันดึงนานๆไปปุ๊บไอ้แกน ก้านเบรกตัวนี้ครับ อ่า มันงัดออกมาครับพอมันงัดออกมาปุ๊บ อ่าทำให้ตำแหน่งของการดึงเดนน้ำอ่า ผิดตำแหน่งไป เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรเข้ามาลองครับนี่ครับ อ่า มาลองตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ อ่า เอายางก็ได้ยางที่มันแข็งๆหน่อย จากนั้นมาแล้วก็รัดไม่ให้มันหลุดนะครับ หายเลยนะครับ อาการนี้นะครับสำหรับอ่าเครื่องซักผ้าซัมซุงระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ